สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ สวัสดีลูกสาว
สวัสดีค่ะ
มายืนเปอร์เบอร์อย่างนี้ อาบน้ำไปนี่ยัง
<coughs> ยังครับ
บ่ต้องไอ
เอา
นะฮะเอ็ดเวียกอย่างไปยกร่างให้มันแล้ว
สบายอยู่ ค่ะ
เห็นพี่ฟุกไหม
พี่ฟูอยู่ในนครเนาะอ้า
อยู่ไหน โอ้โหนี่
ไอ
<laughs> อยู่ทางพี่ครับพ่อสวัสดีครับ
โอ้ย สวัสดีลูก แกลูกสั้นลูกสาวดอกแกลูกยังดอก เป็นยังไง
อั่น
เห็นโพสต์ว่าอะไรเห็นว่าเป็นอะไรอยู่นะ
กระดูกหมูปักเท้าครับพ่อ
กระดูกอย่างนะ
กระดูกหมูครับ
กระดูกหมูวะนะ
<laughs> มันเป็นดงหญ้าแหมพ่อ แล้วทีนี้กำลังสิลงของลง prop แหมครับ
เออ
ทีเนี้ยถอยหลังแล้วมันแนมบ่เห็นก็เหยียบปึกเข้าไป
เขาไม่ใช่กระดูกไก่ก้างปลาปักกระดูกหมูปักลูกสาวลูกไส้
เข้าไป <chuckles> กระดูกหมูปักครับสวัสดีครับ
อิหยังปักเกาะ
กระดูกหมู
กระดูกหมูครับ
กระดูกหมู
ที่เป็น
เข้าไปประมาณข้อหนึ่งครับ
โอ้โหย ก็เลิกนี่แหละ
เต้นได้บ่นี่มื้อแลงนี่
เต้นอยากฝืนอยู่ครับแต่ว่า <laughs>
บอยจะไปฝืนกับพากร
เจ็บอยู่
ได้ไปหาหมอบ่ล่ะลูก
เมื่อวานไปแล้วครับ ไปให้หมอเบิ่งว่าเป็นตาฉีดยาบาดทะยักบ่แล้วทีนี้หมอบอกว่าฉีดตอน
แมนแมนแมน
ป.6 ไปแล้วก็บ่ต้องฉีดอีกครับ ก็
อืม
โอ้เหยียบแต่หมู่บ้านบ่ได้นี่
เลยให้แค่ยาฆ่าเชื้อมา
แมน
บ่ว่ามันเหยียบมื้อนี้
เออก็ห่วงก็ถามเมืองเห็นยางกระเพกกระเพกอยู่ อืม
มัน มื้อนี้มันปวดกว่าเมื่อวานอีกเดะ
อืมอืม
เมื่อวานมันบ่ค่อยปวดปานใด
อืม ไปไปไปนั่งพักไปนั่งพัก
ครับ
ไปนั่งไปเป็นห่วงเป็นใย
เดี๋ยวมากินลาบนำกันเด้อพ่อ <chuckles>
เออไป
เรียมื้อเช้าเนี่ย
เป็นห่วงเป็นใยคือเก่าแหละ
เนี่ยมา
ใส่เบิ่งแผลดู
เอาพลาสเตอร์ปิดไว้ครับ
เออบ่หยังดอก
ที่ว่าโพสต์หมอพันให้เป็นตาย้านคือหยังนี่พ่อ
เออ
<chuckles>
คือว่าพันกับพันโวกูนึกว่า ขาสิขาดถูกแม่นบ่แม่นตัวบ่ปานนั้นละว่ะ
พ่อช่วยด้วยมัน
บ่ปานนั้นละว่ะ
ที่มันทะลุเกิบเข้าไปเลยเดะพ่อกระดูก
โอ้เข้าใจอยู่แต่พันก็นึกว่าตกใจเมื่อเห็นก็ว่าสิมาถามพ่อนี่มันทันว่าง
ตุ้ย
เออไปไปเบิ่งไอ้มัน
ตั้งแต่ขาหนูแล้วครับ
ไปเบิ่ง
พยุงไว้นั่นดีแล้วไคแหน่กว่าให้ล้มอยู่ดอก
ไปไปบัดนี้เบิ่งเอื้อยเบิ่งหยังไปเลยไปอาบน้ำมาไหนมาเนี่ยพูดไอ้ก็อุ้ยไปไป ไปไปไป นี่ครับพี่น้อง
อันอยากได้เสื้อเฮ็ดจั่งใดหนอสิมาซื้อมาเสื้อ
เสื้อยังครับเสื้อสาวน้อย
ครับเสื้อสาวน้อย
กาดซอกกุ้งมาวันนี้นะ
เราบ่อยู่มา
พอหยุดถามพอหยุดนี่พอหยุดนี่พอหยุดหน้ารถนี่ครับ
เราไปซื้ออันกับเขาอยู่อัน
พอหยุดไหม
วอซอกุ้งไหม
บอกไปถามพอหยุดเราอาจจะมีถามพอหยุดบ้าง เออ เอา อันนี้คืออย่างนี่วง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 เว้งอยู่ สวัสดีครับ ป๊าด บ่าวตุ้ยกันนึกว่าไผพิษกันมาแม่นตัวเนี่ย โอ้บ้านฮักพระเอกวัดเป็นตัวเนี่ย นี่ครับพี่น้อง ครับ
ไก่ทอดหมูทอดแล้วก็
เอาสวัสดีครับ
เอาเลย เอา
อาย
ป้า
สวัสดีพระเอกวัด เนื่องในวัน
เนื่องในอะไรครับเนื่องในอะไรครับเนี่ย
ข้าวหมูทอด
เดี๋ยวเนื่องในเอา
วันเกิด
วันเกิดใครครับ
เกิดสิบดล
โอ้วันเกิดศิวดลเหรอ
เบญจเพสเบญจเพส
จ้างสาวหน่อยมางานเลยมื้อนี้
ป๊าด
แม่นจ้างฮอตเพชรสหรัฐมารับเชิญอีก
โอ้โห
เออ แล้ว
พ่อแม่เป็นแพงนี่
อันนี้มื้อนี้บ่แล้วได้ต่ออีกมื้ออื่นจ้างไปหมอชิต
มื
สอง
อจ้างไผมา
จ้างสาวหน่อยมาคือเก่าแต่ว่าเอาจินตลามารับเชิญอีก
ป๊า ด
เออ
อุปาดวันเกิด
ป๊าด
ขึ้นกับไล่สุพีสุน้อง
วัดศิวดล
โหดโพ
เลยวันเกิด
ขึ้นกับขึ้นโพด
ขึ้นนี่หลี
จ้างเพชรสหรัฐจ้างสาวน้อย
แม่น
จ้างจินตลา
จ้างมันจ้างคืนเดียวได้จ้างสองคืนอีก
บ่จ้างสองคืน
คืนที่สองจ้างจินตลา
ถามได้ไหมครบรอบเท่าไหร่25 26 27 28
36
<laughs> พี่น้องอย่าไปซื้อหลายเด้อพี่น้องเด้อลอยคุณลอยเด้อ
36 แล้วเด้มือ
บ่
เอา
ฮอด
บอ
ยังมาทันหอดอ่ะ
ฮอด
36 ครับค่ะ
อายุอยู่ประมาณ 31 32
แน่ โอ้
อยู่ประมาณ 31
นี่ครับพระเอกวัดนี่เขาเป็นพระเอกใจดีแล้วเขาไม่ค่อย ชงช่างแต่คือแบบพูดน้อยต่อยหนัก
แล้วก็มีเลี้ ยงน้ำด้วยนะจากบ้านฮักลาน้อย
พูด โอ
จากลอนด้อน
ขนลุก
ตอนแรกวัดว่าสีเลี้ยงมาเนี่ยลาน้อยว่าลาน้อยเลี้ยงก็เลย
ครับผมโอ้สุดยอดสุดยอดนี่ครับขอให้ พ่อในฐานะผู้น้อยก็อวยพรเพิ่นแหน่ให้เพิ่นมันหมานเฮงๆปังๆแหน่
ที่ไปอวยพรส่วนตัว
โอเค
โอ้ยอวยพรส่วนตัวอีกเอา
มาตักไปกินแซ่บแห้ง
ขอให้พระเอกวัดเฮงๆรวยๆปังๆเด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ
การละเขาก็จะทำครับ
ขอบปุ่นนี่ล่ะเลี้ยงบ่ได้เบิดวงเลยครับเนี่ยบ่ต้องห่วงเลยพี่น้อง
มีหลายสิ่งหลายอย่างด้วยนะครับ
นี่ของพระเอกล้านน้อยอีกเนาะเอา จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ นี่ครับพี่น้อง เอา นายแม่ตัวนี้นายแม่โอ้นี่ครับพี่น้อง เลี้ยงเอาแบบบ่อันเลยครับ สุดยอดจ้างสาวน้อยจ้างเพชรมาสารัดมาวันเกิดเพิ่น
จินตลามาอีกว่า
วันเกิดพระเอกวัด บ่ธรรมดาตัวจ้างสาวน้อยจ้างพระเอกวัดวันเกิดเพิ่นมางั้น นี่ครับเพิ่นว่ามากินเกี้ยงเอาไปที่งานนั้นเกี้ยงเนี่ย เกี้ยง นี่ครับ
ป้าเอาน้ำเป๊ปซี่นะขอแก้วหนึ่ง
ครับบ่ธรรมดา บิวตี้มาเอาข้าวไปกินเลย เอาไปกินเพิ่นไหนแล้วเพิ่นไหนเพิ่นบอกให้เอาแล้ว พี่น้องครับเพิ่นไหนซิมเมืองซิมเมืองพี่น้องนี่ได้ครับนี่ ของบ้านพระเอกวัดครับบ้านฮักพระเอกวัดศิวดลบ่ธรรมดาครับนี่ สุดยอดครับ หนูเอาข้าวไปกินนี่หนู
ป้าต้องกินเยอะ
จ้าหยิบไปเลยลูกเป็นวันเกิดหยิบไปคนละห่อจ้ะห่อสองห่อนะ สุดยอดบ้านฮักพระเอกวัดเพิ่นบ่ธรรมดาตัวนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง
รวยมัน
นี่ครับพี่น้อง มาถามมึงลูกไส้เบิ่งพี่น้องเอ้ย มาเอาข้าวไปกิน ปุ่นน้ำเนี่ย เพิ่นให้เอาข้าวไปเนี่ย คนละห่อคนละห่อเนี่ย นี่ครับพี่น้อง เพิ่นมีข้าวห่อเนี่ย คนละห่อสองห่อ นับคนไปตัว นี่ครับพี่น้อง ส่วนทางนี้ก็นี่ งานคักแล้ว ครับ ส่วนนั้นทีมบ่หลับบ่นอนเฮาก็มาแล้วครับนี่ มาลงไฟแล้วครับพี่น้อง ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ใกล้จะ 100% แล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อ บางบ่อพี่น้อง ตลาดเสริมสุข นี่ครับ โจ้ ไปนับเอาข้าวห่อนะ วันเกิดพระเอกวัดน่ะ ทีมงานเรากี่คนก็หยิบเอาไปกี่ห่อนะ เออ ก็ไปนับมาเลย ไปนับมา เกิดบ้านฮักพระเอกวัดเท่านั้น ไปหยิบมาทีมงานเท่านั้น
มาหน้าบักเปียกผมเลย
นับไปเลย
ต่อเดียว
บอกไปนับ ไปนับแค่นั้นแหละ นับมา 20 ก็จบเลย
20
เห็นไหม ครับ วันเกิดเพื่อนตัว
พี่กาข้าวอะไร
ไม่รู้ เดี๋ยวถามพระเอกวัดก่อน
มาเอาไปบ้านมากิน
เนี่ย นับเลยนะ
มารับเลยเหรอ
นับไปเลยทีมคอนวอยนะ
เอาเลยครับ
นับไป นับไป ที่ไม่หลับไม่นอนนะ
พี่พอดี
ที่เวที วันเกิดเพิ่นเด้ นี่ครับ ใจดีทั้งนั้นเลย นับไปกี่คนน่ะ นี่ครับ เดี๋ยวไป
วันนี้มันเกิดใช่ชนนักร้องครับ วันนี้วันเกิดวัดก็ครับ สิทธิ์นะครับ
เรารวยอีกแม่น ข่อยรวยแล้วก็รวยอีก มันหมานอีก
อายุ 36 เต็มมื้อนี้ครับ
โอ้ เต็มๆ เลย
อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้
โอ้โห กันแม่นแม่นให้เป็นน้องๆแม่นอยู่ดอก เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ พี่น้องอย่าลืมครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง
มาตากข้าวปุ้นมากิน ปุ้นแซ่บครับ
ก็กินข้าวปุ้นไปเลย
อวยพรเพิ่นแหน่ อวยพรเพิ่นแหน่ วันเกิดเพิ่นนั่น
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
แม่น
ให้ได้ล้านหนึ่งนะคะรอบนี้
เออ ให้ได้ล้าน
ทีมงานแม่ๆ บ้านฮักวัดศิวดล
แม่น
เป็นที่น่ารักของน้องแบบนี้
ขอให้หน้าเปหน้าใหญ่น่ารักนะตลอด
โอ้
ขอว่าสิว่าน่ารักตลอดไป
เออ
เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องมาเด้อพี่น้อง บางบ่อนะพี่น้องเนาะ พระเอกวัดศิวดลเพิ่นจ้างมาตัววันเกิดเพิ่นเนาะ ก็อย่าลืมพี่น้องเข้ากลุ่มปิด ผู้ใดยังบ่ทันเข้าก็ 299 บาทครับ วันแรกเพชรสารัตน์ วันที่ 2 แม่จินตหราครับเนาะ เอาไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ